สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม eversoul กันอีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากคราวที่เราไปที่เราเปิดตู้ตั๋วธรรมดาไปประมาณ 90 ตั๋ว แล้วก็ตั๋วเฉพาะอีก 10 ตั๋วเนี่ยคือแบบได้ epic มาเต็ม ID เลย เต็มเลยอ่ะคือทั้งเป็นเผ่า Beast ทั้งเผ่า Undead แล้วก็ได้แสงมืดมาหนึ่งตัวด้วยนะครับผมคือตัวนี้เลยแอดรีเน่คือแบบอยู่ดีๆก็ได้แสงมืดด้วยนะ คือดวงคุณดวงดีมากเลยนะครับผมกับครั้งที่เราที่เปิดตู้ธรรมดาไปนะ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้แสงมืดมาด้วยนะ แต่แบบได้มาด้วยนี่คือแบบโอ้โห ชาตินี้คือดวงผมใช้ดวงไปหมดแล้วแล้วกันนะครับผม และในวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตู้ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นตู้ของตัวละคร ตัวนี้เลยนะครับผม velanna ใช่นะครับ เป็นตัวละครเผ่า Undead หรือ Undying นั่นแหละ ตัวละครเผ่าผีดิบนะ ก็ ไม่รู้แหละเก่งไหมแต่ผมอยากจะลองเปิดหาดูนะครับผมว่าเผ่าผีดิบของผมเนี่ยมัน มี epic อยู่ 3 ตัวนะครับตอนนี้เพราะไอ Nameless นี่เป็นตัวละคร rare ที่เอาไว้เป็น epic อีกทีหนึ่งก็ไม่นับนะ ก็จะมีรีเบคก้ามีเออร์ชาอูลูชาอิลูชาแจ็คคูไลก็มีแค่3ตัวนะครับที่เป็นเผ่า Undead ผมก็ขาดอีก 2 ตัวไง Undead ถึงจะทำทีมครบนะ ก็หวังว่าเราจะได้ velanna มาในวันนี้นะครับผมแต่ยังไงก็การันตีแล้วแหละเพราะเรามีเพชรพอเปิดการันตีนะครับผมแต่ ถ้าออกง่ายเหมือนจีโฮเนี่ยมันจะ สบายกระเป๋าเพชรผมมากเลยนะรู้ไหมมันจะได้ไม่ใช้เพชรเยอะขนาดนั้นในการเปิดหานะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเอาอะไรดี artifact ดูซิมีของใหม่ไหม ไม่มีโอเคงั้นก็เปิดเล่นๆหาไปเลยแล้วกัน บ้าง ใหม่2เอาออกนะครับเอาออกเอาอันที่ยังไม่มีใส่เข้าไป แล้วก็กดบ้าง อ่ะใหม่3เอาออกเอาออก แล้วก็กดอันที่ยังไม่มีเข้าไป ใหม่อีก2นะครับโอเค แล้วก็เหลือเราก็ขาดอีก2อันนะครับของ artifact ที่เรายังไม่มีเนาะแล้วก็ผมอยากได้ซ้ำของเมฟิสโตเฟสเพราะว่าเธอเก่งมากแบกผมได้เยอะเลยนะกับตัวละครตัวนี้เนาะ โอเค friend summon อ่ะกดเลยแล้วกันไป สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนผมมาก็ add มาได้เลยนะครับผมเพราะว่า ID ใหม่นี่มันไม่มีเพื่อนเลยนะคือก็อยากได้แต้มเพื่อนมาเปิดกาชาเล่นอย่างนี้บ้างนะครับผม โอเคก็เกลือไป ก็เหมือนเป็นการขัดเกลือนั่นแหละกับตู้ friend นะครับ ข้ามเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ไปกันต่อที่ Type Summon เป็นของ Undead ใช่เป็นเผ่า Undead นะครับผมตอนนี้เอ้ยไม่ใช่เผ่า Undead ดิเผ่าเอลฟ์เหรอ โอเคเป็นเผ่าเอลฟ์เนาะ ก็เอามาจัดได้แหละเอลฟ์ผมขาดอีกตัว ดูสิ ผมมีทาเรียนะครับผมมีอลิชาเอาขัดอีกหนึ่งตัวเองถ้าได้มาก็ดีเหมือนกันนะจะได้ทำทีมได้ เปิดเลยแล้วกันนะฮะ เพราะตัวผมน้อยด้วยถ้าได้มาเพิ่มก็ดีนะ ไป โอ้โห ก็ขัดเกลือก่อนไปตู้ main course หลักของเรานะครับผม โอ้โหไปข้ามเลยแล้วกัน fake อง Fake Out แม่งไม่มี โอเค normal summon โอ้โห คือถามจริงตั๋วกาชาเนี่ยมึงแจกให้กูเยอะมาก อ่ะ ก่อนไปตู้หลักเราก็มาเปิดตู้ normal กันต่อแล้วกันอีก6 multi ดูที่ว่าจะให้อะไรผมบ้างคราวที่แล้วคือให้ดีมากเลยนะเรามาดูกันซิว่าคราวนี้จะให้อะไรดีผมบ้างนะครับผม โอ้โห multi แรกก็มาน่าไม่มีอะไรเนาะ ก็ไม่น่ามี fake ด้วยโอเค ขัดเกลือไปขัดเกลือไป ไปกันต่อนะครับผม ไป เอาจะเอาการันตีใช่ไหม epic ครั้งนี้จะเอาการันตีใช่ไหม แสดงว่าครั้งนี้เนี่ยดวงผมไม่ค่อยดีนะครับผมเปิดอะไร ไม่ค่อยได้เลยโอเค ไปรอบนี้การันตี epic แล้วเรามาดูกันซิว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมขอเผ่า Human Light เพิ่มก็ได้นะ เผ่า Fairy ก็ดี Undead ก็ได้ ได้หมดเลยนะตอนนี้ ดูซิว่าตัวอะไรนะครับผม ตัวใหม่นะครับ If you want my number just the stick R O Fairy ใช่ไหมหูยาวอย่างนี้น่าจะใช่นะ โอ้โหเอาซะเป็นเอาซะเฮ่เลย โอ้โห Fairy Striker Single Attacker เป็น Fairy สาย Strength โอเค น่าจะตีแรงมากน่าดูเลยแล้วตอนนี้โอเคนะครับผม ไปกันต่อนะครับเหลืออีก3 multi กับตู้ธรรมดาเนาะเราจะได้ epic อีกหนึ่งตัวแน่ๆการันตีนะครับผมถ้าได้เพิ่มมากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นของแถมเนาะ โอ้โห เมฟิสโตเฟสครับยิ้มสีม่วงหน่อยก็ดีนะไม่ใช่คือแบบยิ้มแบบปกติอย่างนี้คือมันไม่โอนะมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ อ่ะไปกันต่อนะครับผม เอ้ยผมกดข้ามโอ้ โอ้ยไม่น่ากดข้ามเลยได้จีโฮ โถ รีบกดไปหน่อย ได้ค่าของตอนเพิ่มด้วยเปิดนะฮะ Dream Family Effect ก็คือ ได้บัฟเพิ่มนะครับผมโอเค ก็ดีก็ดีอุ้ยจีโฮเพิ่มว่ะเอามาปลดดาวได้นะThe Arc Accurate Soul กดเลยนะครับจีโฮก็จะเป็นหนึ่งดาวแล้ว โอ้โห ได้จีโฮเพิ่มเฉย ก็ดีก็ดีก็ดี อันนี้จะเป็นเพิ่มเป็นอัปเกรด rarity ป่ะใช่ไหม เอาเมฟิสโตเฟสก่อนเลยละกันแล้วก็เอาตัวละครตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถหาได้เพิ่มเนาะ ก็เอาเลยละกันเพราะว่าตัวนี้มันเปิดกาชาได้เพิ่มได้เรื่อยๆอยู่แล้วไป เมฟิสโตเฟส140นะครับผมระดับเป็นจาก epic เป็น legendary แล้ว ที่เหลืออันนี้ก็เป็นตัวละครที่เปิดได้เพิ่มอ้อใช่ อาจจะอัพทาเรียเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ยัดแสงมืดไปสิแสงมืดยัดไปก่อน จีโฮผมก็ปลดไปแล้วโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเปิดกันต่อนะครับผม ใครจะไปคิดว่าจะได้จีโฮเพิ่มวะแม่งเอ้ย เอามาแถมนะอันนี้ดีอยู่ดีอยู่ได้แถมได้แถม มีเฟกไม่มีโอเคไม่เป็นไร ลุ้นกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้จะได้ตัวอะไรเนาะ โอ้ซ้ำนะครับแต่ไม่เป็นไรปลดดาวเพิ่มได้นะครับ จะคือลายโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาปลดดาวเพิ่มนะครับ โอเคต่อไป main course ของเรานะครับผม เวเลเนีย หวังว่าจะออกให้ง่ายๆนะอย่าลอกการันตีเลยแล้วกันเพราะว่าไม่อยากเสียเพชรเยอะขนาดนั้นนะครับผมไป multi แรก ลุย โอ้โห เมฟิสโตเฟสครับ รอยยิ้มของเธอนั้นมันช่างจืดจางซะเหลือเกิน fake อง fake out ก็ไม่มีซะด้วยนะโอเคข้ามนะฮะ ไปดูกันซิว่าเราจะใช้กี่เพชรในการเปิดหาเธอเลยครับผม multi ที่2ไป โอ้โหรอยยิ้มแม่งไม่มีแบบม่วง <laughs> สีม่วงคือไม่คิดจะโผล่โอเคจบกันชีวิตนี้ ไปกันต่อนะครับผม multi ที่3ลุย โอ้โห3 multi แล้วด้วย Fake out ไม่มีโอ้โห fake out ไม่มีซะด้วยนะฮะจังหวะนี้ เกลือยับนะครับผม multi ที่4ก็ลุยกันเลยละกัน โอ้โห ขอโอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเขาเปิดตู้ normal summon ตู้ปกตินี่คือให้กูรัวๆพอมาเปิดตู้ rate up นี่คือไม่คิดจะให้อะไรกูเลยเหรอ โอ้ย โอเค เก็บตัวก่อนละกันนะครับผมไป multi ที่5นะฮะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคำถามคือใช่ไหม ตัวแรกเลยป่ะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่โอ้โหจบการชีวิตนี้ ไอล่าเลยครับผม แต่เก่งนะครับ เป็นสาย Beast ที่เก่งมากนะครับผม โอเค ไปกันต่อนะครับผมจนกว่าจะได้ตัวละครของเธอมาในครอบครองเนาะ โอ้โห ใครจะไปคิดว่าคลิปนี้มันจะได้ epic ซ้ำเยอะขนาดนี้เนี่ย Fake Out ไม่มี Fake Out จริงๆเหรอ โอ้โหชีวิตเนาะไป multi ที่7นะครับผม โอ้โห Fake Out please Fake Out หน่อย fake เปลี่ยนเป็นสีม่วง โอเคนะครับท่านผู้ชมก็การันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะโถเอ้ยล่อเหมือนทาเลียเลยทาเลียก็การันตีวาเลเนียก็การันตีอีกตัวหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห เกลือกว่าทาเลียอีกนะเอาจริงๆว่าวาเลเนีย โหไม่มี Fake Out คือไม่คิดจะ Fake Out ให้กูเลยนะโอ้โหชีวิตการันตีเลยแล้วกันนะ รับมานะครับผม โอเค back กดเปลี่ยนบง งาเขาห้างอ่ะมีนั่งงูยักษ์อ่ะงูเลื้อยรอบตัวโอ้โห แล้วก็เปลี่ยนงูเป็นดาบด้วยดูโคตรเท่ เรียบร้อยได้ครับผมอ่ะได้มาแล้ววอลเลเนีย โอ้ วันนี้ก็ขาขึ้นกับตู้ธรรมดาแต่ขาลงกับตู้ rate up อะไรครับเนี่ย <laughs> คือจะดวงดีมันก็ดวงคนนี้สุดสีฟ้าไม่ใช่แบบดวงดีบ้างเกลือบ้าง ไป up ไป up ไป up ไป เอาจีโฮก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ของยังไม่พอเนาะหรือของพอแล้ว อ๋อมันเอาเฉพาะสายเหรอ อ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เองอ่ะงั้นก็เอาอันนี้ขึ้น Legendary ไปเลยแล้วกัน ไป Human Light ก็ต้องใช้ Human Light ในการอัพเป็นวัตถุดิบ อันนี้ก็ต้องใช้อันนี้เป็นวัตถุดิบในการอัพสาย Beast ก็ต้องใช้ Beast ในการอัพอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคกู get ละ อันนี้ก็เป็นตัวเปิดโอเคงั้นก็อัพทาเลียขึ้น140เลย โอเคการอัพเลเวลมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็รู้ระบบแล้วโอเคระบบก็เข้าใจง่ายดีนะแต่แบบ โอเคก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะกับเกมนี้เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับผม ตั๋วโอ้ได้ตั๋วเพิ่ม epic ไอภารกิจนี้ง่ายมากเลยนะฮะ epic 50ตัวเข้า ID เนี่ย งั้นก็เปิดปิดท้ายด้วยกันท้าย summon เลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น multi สุดท้ายในคลิปนี้แหละอ่ะไปเปิดปิดกันเลยดีกว่านะฮะ ลุย อ๋อ ให้ Fake Out ได้ไหมคือกูขอ epic สักตัวได้ไหม ไม่มีอ่ะ โอ้ชีวิตหนอชีวิตก็ยังเกลืออยู่วันยังข้ามนะครับผม เฟส ได้เพชรได้ตั๋ว artifact เพิ่มอีก10อ่ะเรามาเปิดหา artifact ให้คนครบทุกตัวเลยแล้วกันนะครับผมไป ใหม่ครบแล้วโอเคทีนี้เราก็จะไปเอาตัวเอ้ยยังไม่ครบจะด้านนี้มา เราจะไปหาของตัวละครที่ผมใช้นะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้เอาจะเอาของ Human Life ก่อน Human Life ผมอยากเอาให้สุดๆไปเลยทีม Human Life มันผมต้องการนะฮะ โอเคทีนี้ก็ได้ของ Artifact ครบแล้วอันนี้คลิปไปแล้วอีกอันหนึ่งก็ G Ho อยู่ไหนเอ่ย นี่อ่ะ แล้วก็จะมี Artifact ครบทุกตัวแล้วนะในเกมตอนนี้ โอเค Friends Receive Accept all นะครับเพื่อนยังมีที่ว่างอีกตั้ง22ที่ถ้าใครอยาก add ก็ add มาเลยนะครับผมยังมีที่ว่างอีกเยอะเลยนะ โหเชี่ยอันดับหนึ่ง ตึงไปไหน เก็บเพชร อ่ะ แล้วหนึ่งนะ level sync คนที่จะเอามา sync ก็ต้องคนที่มีดาวเดี๋ยวมันเปลี่ยนได้ปะหรือมันเปลี่ยนไม่ได้ มันน่าจะเปลี่ยนได้นะแต่ผมเดี๋ยววันหนึ่งreset level ป่ะใช่ไหมต้อง reset level แล้วมัน เดี๋ยวนะถ้าจะไม่ผิดต้องอยู่ที่ The Ark ไม่ใช่ Release Soul สิreset level เนี่ย เอาของนี่ แล้วก็จะไปเพิ่ม level ให้ตัวละครสีทองนะครับผมเพราะว่ามันจะได้อัพ max level ได้เยอะขึ้น เพิ่มเป็น20เพิ่ม100มันเยอะไป เอาให้มันเท่าเดิมกับของเมื่อกี้ก่อน90 90 90โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอันเดสอ่ะแจ็คควิไล80อัพขึ้น90โอเค The Ark Level Sync ก็ทีนี้ก็ sync หมดแล้ว โอเค เอ้ย แต่เหลือเรื่องแชร์เลเวลนี่หว่า ใช่ ต้องทำการแชร์ใหม่หมดเลยนี่หว่า โห แม่ง อันนี้ช่องน้อยมันทำอะไรได้ยากจริงๆนะ ยอม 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 เอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องตัวนี้ ใช่ แล้วก็ตัวนี้ อ่ะ โอเค
귀중해. <laughs>
โห โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็เปิดกาชาไปหมดแล้ว ไว้ตู้หน้าก็จะมาเปิดกันอีกนะครับผม โอเคนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เรามาดู artwork ดีกว่า ว่า artwork สวยแค่ไหน เดี๋ยวค่อยปิดคลิป
구원자님이시구나.
เดี๋ยวนะ setting
구원자님, 항상 서포트하겠습니다.
เผ่า Undead นะครับผม แจ็คคูไล นี่
구원자님, 오셨군요. 안녕. 왜요?
อุ้ย เท่นะเนี่ย ใคร โอ้ ง่าเป็นไง เท่ เท่ระเบิดเลยนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ